400นี่
เมื่อกี้ไปแดกแบบ local มาวันนี้แดกแบบอินเตอร์หน่อย
520
มีนี่ฮะมิลเชคครับ สีชมพู
20,000
มิลเชคสตรอเบอรี่แล้วก็นี่ อันนี้มันเป็นชีสหรือน้ำตาลวะ อันนี้คือ 50% เนี่ย เหลือ 10,000
ชีสที่ไหน เป็นอัลมอนด์ไอ้นี่
เอาจัดเอ้ย
หวานใช่ไหม
น้ำตาลหวาน
บอกแล้วไม่ใช่ครับ
สัตว์ไม่แดกละหวานไป
ชีส <laughs> ไอ้เราก็ว่าเราเคย cinnamon roll อะไรพวกนั้นน่ะ
เป็นที่น่าแปลกหลวงพระบางเนี่ย หรือว่าประเทศลาวเนี่ย เขา รถยนต์เนี่ย ถ้าที่ผมเห็นนะ ที่ผมสังเกตเนี่ย ซุปเปอร์คาร์ก็มีวิ่งกันเยอะพอสมควรไม่น่าเชื่อว่าประเทศลาวที่มีประชากร อยู่แค่ 7-8 ล้านคนเนี่ยนะ ในประเทศเขาเนี่ย รายได้ค่าครองชีพรายได้เนี่ย ไม่ได้สูงเลยหลักพัน ถูกกว่าบ้านเราเยอะ แต่ค่าครองชีพสูงกว่าบ้านเรา ไม่รู้เขาอยู่กันได้ยังไง แปลกใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่า หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย ดูแล้วผมคิดว่าตอนแรกที่มาลาวเนี่ย เราจะใช้เงิน ไม่เยอะ แต่จริงๆแล้วค่อนข้างสูง นะฮะแพงกว่าบ้านเราหลายสิ่งหลายอย่าง อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยว จานหนึ่งก็60ขึ้น60 80 85เราเนี่ย อาหารแบบท้องถิ่นเลยนะอย่างบ้านเราก็ยังมี40 30ยังมี อย่างข้าวแกงก็มี30 40 50ก๋วยเตี๋ยวก็30 40 50ก็ยังมีแต่ที่นี่ไม่60อัพ ก็แต่ว่ารายได้ประชากรต่ำนะ แต่ ค่าครองชีพสูง แต่รถยนต์เนี่ย รถยนต์อย่างรถยนต์ทั่วไป นะฮะ อย่างซุปเปอร์คาร์ที่นี่ถูก แต่ถ้าเป็นรถยนต์พวกรถ standard ทั่วไปโตโยต้าอะไรอย่างเงี้ย จะแพง เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนำเข้ามาจากประเทศไทยเขาก็จะ แพงกว่า อย่างสมมติ1 ล้านบาทซื้อรถที่เมืองไทย ที่นี่ต้องซื้อเท่าไหร่1.3 ล้าน
ล้านสามล้านสี่ประมาณ
ล้านสามล้านสี่แต่ถ้าเป็นซุปเปอร์คาร์ที่นี่จะถูกกว่า ก็ เนี่ยเขาก็อยู่กันแบบเนี้ย แต่ที่เมืองลาวเนี่ย เขาก็จะมีแม่น้ำเมื่อกี้ผมแก้ข่าวหน่อยไม่ได้เรียกแม่น้ำซอ ที่หลวงพระบางนี่อะไรนะแม่น้ำคาน
มีแม่น้ำคานกับแม่น้ำ
แม่น้ำโขง
ครับ
สองอัน นะครับ แล้วก็ที่เที่ยวเนี่ยเขาก็จะมีไปถ้ำแล้วไปไหนนี่ฮะ
น้ำตกตาดกวงศรีพระราชวังวัดเชียงทองวัดวิสุนมีหลายที่ครับ
น้ำตก เขาก็จะเน้น
แต่เน้นวัด
หลวงพระบางเนี่ยก็จะเน้นวัดก็คล้ายๆเชียงใหม่ อารมณ์แบบเชียงใหม่บ้านเรา แต่ผมก็ ไม่รู้เที่ยวอะไรต่อดีก็เลยมานั่ง หาของแดกดีกว่า เพราะจะไปท่องไปถ้ำเนี่ยต้องนั่งเรือไปกี่ชั่วโมงฮะ
ถ้านั่งเรือไปขาไปประมาณ3-4 ชั่วโมงครับ
3 ชั่วโมงกลับ2
กลับอีก2
เพราะอะไร
ขากลับจะเร็วกว่าเพราะว่ามันไหลตามน้ำขากลับไปทวนน้ำ
นั่นแหละแม่งคือครึ่งวันอะเต็มวัน เอาง่ายๆก็คือมาหลวงพระบางเนี่ยก็เที่ยวในเมืองก็ได้แบบผม หรือถ้าอยากชอบธรรมชาติก็ออกไปหน่อย แต่ผมไม่ไปอะธรรมชาติผม ไม่ค่อยถูกกัน ผมอยู่ในเมืองเลยว่ะเดี๋ยวหาของแดกไปเรื่อยๆอ่ะรอดูแล้วกันนะสวัสดีครับ เลยจากหลวงพระบางมานั่งรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะมาที่น้ำตก ตาดกวงศรีตาดจริงๆแปลว่าน้ำตก คนลาวเขาก็จะเรียกตาดกวงศรี แต่คนไทยกลัวไม่เข้าใจเขาก็เลยบอกว่าเป็นน้ำตกตาดกวงศรี จริงๆก็คือตาดกวงศรีนั่นแหละ น้ำที่นี่ดูดิ เขียวทีเดียวเชียว แล้วก็น้ำตกสวยทีเดียวนะฮะ ผมอยากเอาโดรนขึ้นจังเลย เอาโดรนขึ้นดีกว่า จะได้ดูภาพมุมสูงว่า น้ำตกที่นี่ เจ๋งแค่ไหน โอ้ นั่นแหละครับความสวยงามของน้ำตกที่นี่นะครับ ผมขึ้นไปความสูง ที่เห็นนะครับ ประมาณ 100 ถึง 120 เมตรนะครับ คือมีชั้นน้ำตกขึ้นไป สูงไปขนาดนั้นอ่ะเป็นนั้นว่า ก็มาเที่ยวแล้วที่หลวงพระบาง มีที่เที่ยวก็คือน้ำตกนี่เองนะครับ แล้วก็มีถ้ำเทิมอะไรไม่รู้ ซึ่งมันไกลมากผมไม่ไป เอาแค่นี้ละเดี๋ยวกลับไปแดกข้าวกลางวันที่ ในตัวเมืองหลวงพระบางนะครับ ถึงแล้วละมื้อกลางวันที่หลวงพระบางนะครับ ส้มตำป้าติ๋ม นี่เขาอยู่ตรงข้ามวัด อะไรเนี่ยผมก็อ่านไม่ออก วัดนอก วัดนอก อ๋อ วัดนอก <laughs> เขาบอกว่าร้านนี้เด็ดร้านนี้ดังส้มตำทั้งที ก็ต้องตำลาวสิวะอ้าวลุย <laughs> นี่ฮะ นี่ส้มตำอะไรบ้างครับตำบักฮุงเหรอ
ตำบักหุ่งตำบักแตง
ตำบักฮุง อันนี้ตำ
ตำบักแตงอันนี้ตำข้าวปุ้น
ฮะ
ตำข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นตำขนมจีน
เจ้า
โอ้โห ตำคนเดียวเหรอครับ
ตำคนเดียว
โอ้โห กลิ่นนี่มาถึงนี่เลยเนี่ย ได้อาหารมาแล้วนะครับแต่ส้มตำยังไม่ได้เอ้ยตำบักฮุง
ตำบักหุ่ง
ตำหลวงพระบางนะครับมาหลวงพระบางทั้งทีก็ต้องแดก ตำหลวงพระบางแต่ตอนนี้เขามีพวกนี้ให้ด้วยนะครับพวกของทอด อันนี้เป็นอะไรไส้อั่ว
ไส้อั่ว ไส้อั่วหลวงพระบาง
ไส้อั่วหลวงพระบางหัวร้อนนะ แบบ แหนมเอาเฮ้ยดมกระติบข้าวไหมวะ
หอมเปล่า
แหนม ไส้อั่วอร่อย นี่เป็นไก่ย่าง
ไก่ย่าง
เป็นไก่ลาว
อันนี้ปลาทอด
ปลาทอด ลองแหนมก่อน
มันไม่เห็น
ไส้อั่วอร่อย ไส้อั่วอร่อย
นะ ไม่เหมือนของเรานะ
ไม่เหมือนไส้อั่วบ้านเรา
ต่างกันยังไง
เครื่อง นั่นเครื่องเทศเยอะ
ของ บ้านเราอ่ะเขาจะ
เครื่องเทศเยอะ
เยอะกว่าอันนี้มันแบบ หมูล้วนๆ
หมูผสมหมักอะไรเงี้ย
แต่ว่าเครื่องเทศจะน้อยหน่อย อ่ะปลา
มีกระเทียม
ร้อน
กูจะใส่แว่นทำไมวะ ที่เราล่ม <laughs> กูไม่เท่เว้ย ปลาก็อร่อย ร้านนี้โอเคเลยเว้ย
ร้อนร้อน
ร้อนเลย
ดูควันเนี่ยโห น้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มนี้น้ำจิ้มเขาอร่อยป่ะ
ไม่ได้เอาต้อง
โอเคเลย
มาใหม่อาหาร
เด็กแดกต่อ
นี่อย่างนี้นี่อร่อย
นี่อะไร
นี่
เขาใช่ไงแล้วเนี่ยกินปลาเนี่ยปลาอร่อย ปลาเขาเหมือนไหม
ทำไมพี่ชอบกินปลาเยอะ
อ้าวปลาของดี
ทำไมฮะ คุณมีมุกอะไรเล่นฮะ
ไม่เล่นก็ได้
ปลาอะไรอ่ะ
เนื้อปลาอะไรไม่ใช่ปลาอะไรนะ
ปลาแม่น้ำ
เพราะปลาแม่น้ำอยู่แล้ว
ก็ไม่ใช่ปลาทะเลอะ
ร้านเขาประเทศลาวเขาไม่มีทะเล
หนังกรอบน่าอยู่
มันก็ทอดดีอะนะ
ปลาน้ำโขงไม่หมักดีด้วย
อืม
ไม่เค็มเกินไป
แล้วไม่อีก
ไม่จืดเกินไป
แล้วไม่เข้ามาไง
กำลังดีกำลังดีนะครับ แล้วก็ ปิ้งไก่ ไม่ไหว แดกน่องแม่งเลย
พันกันแล้วมือ
ไปบอกว่าร้านนี้ นี่ขนาดไม่แดกส้มตำนะ แม่งยังอร่อยเลย
ใช่
นะ
ก็สมตำจะขนาดไหนนะ
ต้องลองเว้ยมา
ร้านนี้รับประกัน
ฮะ
รับประกันความแซ่บ
ผมไม่เชื่อหรอกผมไม่เคยเชื่อเลยจริงๆมันบอกรับประกันรับประกันเนี่ยนะ
อืม
ตกม้าตายมาเยอะ ต้องลองเอง
ต้องลองเองใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
ผมพูดไปทุกคนก็ไม่ต้องเชื่อผม ต้องมาลองเอง
แต่ใครมาต้องลองพูดแค่นี้ฮะ จะได้รู้
ไม่ลองไม่ได้ร้านนี้
ก็แล้วแต่
มามาทำไมฮะ เดี๋ยว
เพราะมันแคบ
ตำบักหุ่ง
หาง่ายเนี่ยเหรอ
ตำบักหุ่งตำบักหุ่งเนี่ยนะ ผมตำหลวงพระบางก็เนี่ย
เนี่ยตำหลวงพระบาง
เอกลักษณ์ของเขาจะเป็นเส้นใหญ่ๆใช่
เส้นแบนๆ
ดูนัวดีนะดูเส้นเนี่ยอ๋อ
นี่คืออะไรมะละกอ
แล้วก่อน
มะละกอ
แต่เขาหั่นไม่เหมือนเนี่ย
เขาฝานไม่ได้หั่น
ลองน้ำก่อนนะน้ำ จิ้มอย่างนี้ก่อน
เดี๋ยวนะ
นะครับ แล้วก็ งาบเข้าให้
อร่อย
ลิ้นอย่างเดียว
คืออะไรเนื้อ
ลิ้น ลิ้นหมูอ่ะ
โอ้ยอร่อย เฮ้ย
ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ไม่ใช่เว้ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
หมูนะ
นี่
หมูแดดหมูแดดเดียว
อร่อยอร่อยอร่อยเลย
อืมอร่อยอร่อย
อร่อยเลย อร่อยเลย
ไข่เจียวด้วยอ่ะ
ไข่เจียวนี่ต้องกินกับข้าวเหนียวผมสั่งมาเอง นัวมาก นี่ จบครับต้องใช้มือครับ อร่อย
น้ำปูยังใช้ได้ว่ะ
ชอบ
เป็นไงครับส้มตำ
ชนะเลิศเลยตั้งแต่
ชนะเลิศเลยใช่ไหมครับ
กินมาทุกมื้อนะ
อ่า
มื้อนี้ชนะเลิศ เนี่ย ส้มตำร้านเนี้ย จะต้องทำให้ผมกลับมาหลวงพระบางอีกครั้งหนึ่งแน่นอน บอกเลยว่า ถูกใจ
เส้นใหญ่แห้ง ขลุกขลิก
นี่แหนมอร่อย
มื้อนี้ ประทับใจมากนะครับ
กินได้หลายจะได้โตไว
อืม ครับน้ำพอ
อีกอย่างหนึ่งที่ของกินคู่ข้าวเหนียว แน่มาแน่มาแน่เลย
นี่คือ
ไข่เจียว
หาที่เมืองไทยหาไม่ได้ใช่ไหม
ไข่เจียว ไข่เจียวหลวงพระบาง
ใช่ปะ
โอ้ยจะมันเยอะไปหน่อยเว้ยโอ้ยร้อนไอ้เหี้ย
เมืองไทยไม่มีกิน
มีแหละแต่ว่าอยากแดกอะอารมณ์อยากแดกอะ อยากแดกอีก
จานตั้งหลายหมื่นเลย
จิ้มหน่อยจิ้มหน่อยข้าวเหนียว กับไข่เจียว อร่อยอ่ะ ร้อน คือมือ โดนร้อนอย่าเข้าปากกันมั่งไม่ร้อน
ไม่เป็นไร
เพราะปากผมระบายความร้อนด้วย
นี่ดีกว่า
อากาศ เดี๋ยวลองอันนี้หน่อยสิ
ๆนะส้มตำจะสั่งให้เลย
อืม
เอาส้มตำไหมครับ
เอา นี่
เอาตำ
จิ้มนี่จิ้มนี้น่ะ
มันมีแบบไหนหรือเปล่า
เราสั่งตำข้าวปุ้นไป
เออเดี๋ยวรอลองอยู่ แล้วรอมีอีกต้ม อีกครบหนึ่งว่ะ
ไม่เหมือนกันนะน้ำต่างแตงเนี่ย
ตำ
เอากินก่อนเถอะ
ขนมจีน
ตำบักหุ่งอ่ะ
หมูแดด
ตัว
ไม่ใช่
ตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้น
น้ำสุดยอด กินกับปลาเข้ากันกว่า เนี่ยส้มตำเนี่ย ตำบักหุ่ง ตรงส้มตำนี่เป็นอาหารไทยหรืออาหารลาวแยกไม่ออกเลย แยกไม่ออกไม่มีใครรู้หรอก แต่น่าจะเป็นอาหารมาทางอีสานบ้านเรา มันก็คือติดกับแถวลาวนี่แหละ ของใครไม่สำคัญอยู่ที่อร่อยหรือเปล่าเราชอบไหม แค่นั้นเอง
มาแล้ว อ่า
ตำอะไร
ตำเลย
อ๋อข้าวปุ้นข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น เดี๋ยวผมขอผมถ่ายก่อน
เลยครับพี่ตามสบาย เอาเป็นว่ามื้อนี้เนี่ยประทับใจมากร้าน ยายติ๋ม
ส้มตำป้าติ๋ม
นางติ๋ม
นางติ๋มป้าติ๋มหรืออะไรเนี่ยตรงข้ามวัดอะไรนะ
นางติ๋ม
จำไม่ได้แล้ว
วัดหลวง วัดหลวง
เมื่อกี้ถ่ายให้ดูแล้วก็ไปดูเอาเองนะครับ อันนี้เป็น ตำบักหุ่งลองหน่อย
ตำข้าวปุ้น
ใช่บักหุ่งอะไรวะข้าวปุ้น ก็คือใช้เส้นขนมจีนแทนมะละกอ โอ้โหไม่อยากจะซูดเลยพอซูดไปแม่งต้องกระเด็นเข้าตาชัวร์
เดี๋ยวล้างตาก่อน
ไม่ผมใส่แว่นกันเพราะเรื่องนี้แหละ
ก็เนี่ยผมต้องการต้องกัน โอเค แค่หลังมือเปียกหน่อยนะ
อร่อย โอ้โหอร่อย อร่อยจริง
โกหกเปล่า
ไม่โกหกให้ดูตาเลยอ่ะ
ไม่เชื่อต้องลอง
เดี๋ยว FC เขาบอกว่าหม่อมอร่อยเนี่ยต้องดูตาหม่อม
ทำไม
อ้าวตาจะแบบ
เชิม
โตไง
ตาจะเชิม
อ้าวเดี๋ยวซูดให้ดูอีกที
แต่วันนี้ อ๋อไม่เมื่อกี้มีแว่นไม่เห็น
แน่
นึกว่ากินอูด้ง
อร่อยจริง น้ำมันนัวมาก เรากินกับพวกเครื่องเคียงนี่นะอร่อย
ไอ้น้ำอร่อยนั่น
มันไปกันได้
น่าราดข้าวกินนะ
น้ำจิ้มข้าวเหนียวกินอร่อยแล้ว ขออีกทีวะ เดี๋ยวก่อนไปจวกให้ดูอีกที <laughs> นี่เลย นี่คำโตๆนี่นะครับ เดี๋ยวสั่งมาใหม่นะเพื่อนๆนี่ขอจกก่อนคำนี้ใหญ่ๆโอ้ยต้องประทับใจแน่นอน เดี๋ยวมันก็เลอะอยู่นะ เดี๋ยวล้างทีเดียวเอาไปแล้ว สบายดีหลวงพระบาง <laughs> สบายดี